สามสอง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนายพิพัฒน์เอกประพันธ์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้มาแสดงความยินดีกับ คุณสมานคุณากรประบุญสิรินะครับ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะฮะสาขา วิทยาการการจัดการนะครับ แล้วก็ลูกๆมูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอนนะฮะ ซึ่งจบสองรุ่นนะฮะคือรหัสหกสิบกับหกสิบเอ็ดนะฮะ หกสิบจบสิบหกคนนะฮะ หกสิบเอ็ดก็ประมาณสิบคนนะฮะก็ประมาณยี่สิบหกคนนะครับ ลูกๆก็มารับปริญญาวันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่ แล้วก็วันที่สิบหกก็จะรับจริงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับลูกๆที่ ได้เรียนจบปริญญาตรีนะสมความตั้งใจของพ่อผู้ว่าและก็มูลนิธินะฮะที่ รวมทั้งคุณสมานได้ให้โอกาสในการสนับสนุนทุนการศึกษากับมูลนิธิของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขอให้ขณะนี้ลูกๆก็ได้งานกันเกือบทุกทุกคนแล้วนะครับ ก็มีบางคนที่ยังไม่สอบบรรจุรับราชการได้นะ บางคนก็บรรจุรับราชการได้แล้วเป็นพนักงานราชการแล้วนะครับ ก็ นำความภาคภูมิใจมาสู่มูลนิธิ พิพัฒน์แม่ฮ่องสอนและก็ประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างยิ่งนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับลูกๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ